สวัสดีครับ คลิปด่วนนะครับ วันนี้นานๆทีจะได้ทีม อเวนเจอร์ นะครับ ฟอร์มทีมนะครับ วันนี้เราก็จะอาศัยเขานะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราตาม เขาจะพาเราไปตายดีหรือเปล่า <laughs> เห็นวิ่งวิ่งเข้ามาเนี่ย พอได้ครับพี่น้อง อย่ามองหน้าอายเด้อ ผมได้เยอะแล้วครับ ปลั๊กนี้ราคาดีครับปลั๊กตัวนี้ เกือกม้าราคาดีครับ โซ่แมวครับ อ๋อมีคนตัดหน้าไปแล้วครับ เพื่อนๆก็ มีแต่คนรักใคร่สมัครสมานสามัคคีครับ รุมแย่งกันเก็บของครับ โอ้โหโหดร้ายมากครับ มันยิงขู่ด้วยครับ หมอบลงไป โอ้โห
Retreat!
เพื่อนอยู่ไกลไหมครับ พวกก็เฝ้าอยู่เลยครับ ผมไปไหนไม่ได้เลยครับ ติดอยู่นี่ครับ อือหือ มันโหดร้ายจริงครับ ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ ข่าวตายครับ ไม่มีโอกาสให้สู้เลยครับ เฝ้าเปี้ยครับ ไม่มีระเบิดเอาระเบิดอะไรดีครับ ใครวะ ไหนวะมึง เผาหมดเลยครับ แค้นมากครับฆ่าเพื่อนผมครับ โหดมากครับฆ่าเพื่อนผมไปแล้วครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับเจอหนักเลยครับ โอ้ตกใจครับ
Thanks.
Understood.
รู้สึกว่าเธอครับจะเป็นคนช่วย อืม เธอช่วยครับ ช่วยเรานะครับ จากการที่
Enemy detected.
ถูกฆ่านะครับ ใส่ไปก่อนครับ เพื่อเพื่อเพื่อลดพื้นที่ เอา หนูเก็บของตั้งนานแล้วล่ะเนี่ย ไม่บอกกันสักคำเลย อืม เราก็จะขนกระสุนไปมากนะครับ เอาเท่าที่ไปได้นะครับ อืม อืม ตายไปได้อย่างน้อยๆก็ได้ครีมสองอันนะครับ ดีกว่าตายเปล่าครับไปครับ เอานึกว่าไปกันแล้วครับ ไม่ไม่เอาไม่เอาครับเราอย่าไปเอาครับ เอาแล้วก็ไม่รอดครับ เนี่ยหน้ากากป้องกันแก๊สพิษครับผมเห็นแล้วผมก็ ไม่ชอบอย่างหนึ่ง วิสัยทัศน์ ผมตามมันไปก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่า ว่ามันต้องการอะไร แต่รู้แต่ว่ามันเก่งครับไอ้คนเนี้ย มันวิ่งเหมือน มันตามล่าใครสักคนนะครับ ผมว่าแล้ว แม่ครับ ลูกกระสุนครับ หมดพอดีครับ ลูกกระสุนหมดพอดีครับ ผมต้องเก็บลูกกระสุน แน่ๆๆมาโมจะเก็บอยู่ครับ
Supplies here.
การไขเซอร์ไพรส์
Understood.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม็กกะซีน กูหายไปแล้ว แล้วกูทำไงกันเนี่ย แล้วกูจะ อือหือ โอ้ ใครเห็นไหมครับ หืม มีใครเห็นไหมครับ เฮ้ย ถ้าผมจะไปต่อก็ลำบากครับ เดี๋ยวเช็คก่อนครับในกระเป๋าหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ ไม่มีจริงๆเลย อ๋อ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ โอ้ อยากอายดิ ไป
Retreat. Supplies here.
สุดท้าย อืม อืม เก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ว่ากัน อือหือ ปฏิทินน้อยครับ ตกใจครับ ตกใจ อืม เซอร์ไพรส์ครับ บอกเซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์ เขาชวนเรามาเก็บ แต่ทีมเราก็เพ่นไปแล้วครับ มันยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้น โอ้โห แน่นอนครับ ต้องเปลี่ยนกระทันหันเลยครับ เพื่อนเราก็ปะทะอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมว่าไปหาเพื่อนก่อนดีกว่าครับ เพื่อนมาเร็วมากครับ เซอร์ไพรส์กับเซอร์ไพรส์ครับ สองคนครับ สองคนครับ
Ain't no escape!
สองครับ สองคนครับ เปลี่ยนกระสุนก่อนครับผม
Oh, I dare you!
มันเก็บไม่ทันครับตอนนี้บอกตรง ถ้าเราไม่พ้นตรงนี้มันก็ไม่ไหวครับ โอ้ ตอนนี้ทำไม่ได้ครับ ไปก็ไปไม่ได้ครับ ติด พันแผลนิดนึงครับ ช่วงนี้หากระสุน อุ๊ย อุ๊ย อืม โอ้โห นักฆ่าครับ โดนข้างหลังซะแล้ว นายอำมหิตมาก แล้วใครจะเลี้ยงดูลูกเมียของเรา โอ้โห วันนี้วันอะไรครับ วันพฤหัส อืม ผู้กำจัดแต่สะพายปืนนี่ แสดงว่าเป็นแฝงครับ แฝงมืออาชีพครับ เยี่ยมครับ ตายเป็นเบือครับ วันแห่งความตายจริงๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อะไรไหม ต้องการอะไร ยา ยาใช่ไหม ยาใช่ไหม ยาผมมีเยอะ มา โอ้ ตอนแรกผมก็ว่า เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องพกไปด้วยวะ มีอะไรอีก น้ำ น้ำใช่ไหมไอ้ไหม โอ้โห ไอ้ไหม พอใจยัง มึงรอให้กูกินน้ำเลยว่ะ ไอ้ห่าเนี่ย เออแข็งแรงแล้วก็ไม่บอกกูเฮ้ย ตายครับพี่น้องเห็นเห็นไหมครับ <laughs> จะปืนถูกปืนแพงครับ ตายเป็นเบือครับ <laughs> เอาละเด้อตอนนี้เหลือแต่สายโยงที่ราคาสูงนะครับ ก็ต้องใช้ครับ เสียดายก็เสียดายแต่ก็ต้องใช้ครับดีกว่าจะไปซื้อใหม่ครับ ซื้อใหม่ก็ราคาสูงครับ เออ กระเป๋าใบนั้นเอาไว้ ปีกล้าขาแข็งครับค่อยซื้ออ้าว กระเป๋าลับ อย่างน้อยผมก็เหลือครีม ปอกสายไฟสองอันนะครับพี่น้อง เอาไว้ดูต่างหน้าครับขายแล้วหน่อย หาทุนซื้อปืน คงจะไม่ซื้อแล้วปืนแพงๆดูแล้วปืนแพงๆมีอยู่เดี๋ยวจะใช้ทยอยใช้ไป ก็คือมันจะพยายามบีบคั้นเราไปเรื่อยๆครับเราก็ต้อง ยอมครับยอม อือหือ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปเซตปืน เอส เค เอ หรือ เอส เค เอส นี่แหละนะฮะ มีสองกระบอกนี้นะครับที่ยังไม่ใช้อันนี้ก็มาจาก เอ็ม สิบ เอ็ม สิบสี่ นะครับมินิสิบสี่นะฮะตอนนี้เขาแต่งไว้แล้วทีมงานให้มา เป็น ของขวัญนะครับผมจะใช้ลูกซองรอบนี้ ผมจะไม่เสียไปกับมันอีกแล้ว นะฮะ ก็คือ เราจะเอายาครับยา ยาไปครับ ยาแก้ปวดนะครับ ยาแก้เจ็บชุดผ่าตัด อันนี้ต้องมีครับ ชุดรักษาตัวครับ พอแล้วครับ ลงทุนมากเสียมาก เจ็บปวดหัวใจครับพี่น้อง ก็จะหา กระสุน นะครับเบอร์พิเศษเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ ตาไปดีจะใช้กล้องโอ้นี่ครับสีเขียวครับบอกสีเขียว เล่นกับเพื่อนครับ ทั้งหมดสี่สิบหกนัด ยิงเต็มที่ ก็ไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับ มีอีกสามสิบแปดนัดจะขนไปดีไหม ขนเอาไปฝากทีมงาน ทีมงานจะได้ตัด ค่าเก็บสมบัติเราครับ โอ้โหมันวิ่งมาดักฆ่าเราผม มองแล้วโอ้โห เพราะว่า ถ้าเป็นมันเป็นชุดเหมือนพวกอันนี้ก็จริงแต่ว่า มันสะพายปืนอะแสดงว่ามันสำรองปืนอะคือ มันเป็นตัวตัวที่เล่นนะครับเล่น เล่นภารกิจหนึ่ง อันนั้นคือความคล่องตัวความเก่งตัวก็จะพอๆกันนะ ระหว่างที่เราต่อสู้กับบอทมันเล่นเราทีหลังเนี่ยเนี่ยมันเจ็บปวดตรงนี้ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ กับคลิปหน้าลูกสองครับเจอกัน